เด็กๆ คะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องเอกลักษณ์ไทยกันนะคะ เราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ ภาษาพูดก็เป็นภาษาไทยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับภาษาไทย ภาษาไทยของเรานะคะ แบ่งออกเป็น 4 ภาคค่ะเด็กๆ การพูดของแต่ละภาคของประเทศไทยเราก็พูดไม่เหมือนกันค่ะ แต่มีความหมายเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ภาษาถิ่นของแต่ละภาคเป็นแบบไหนกันค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูไม่ได้มาคนเดียวค่ะ คุณครูมีคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะ จะมาสอนภาษาถิ่น หรือภาษาเหนือนะคะ คุณครูท่านชื่อว่าคุณครูมนัสพงษ์นะคะ คุณครูสอนคอมพิวเตอร์ระดับประถมนะคะ เด็กๆ อยากเจอคุณครูไหมคะ ถ้าอยากเจอยิ้มหวานก่อนค่ะ ดีมากเลยค่ะเด็กๆ งั้นเรามาเจอกับคุณครูมนัสพงษ์กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนภาษาเหนือกับเด็กๆ ใช่ไหมคะ
แม่นแล้วครับผม วันนี้จะสอนภาษาเหนือครับ
อย่างเช่น ถ้าคำทักทาย เราจะพูดคำว่าสวัสดีของภาษากลาง สวัสดีใช่ไหมคะ ภาษาเหนือพูดว่าอะไรคะ
ถ้าเป๋นป้อจายก็จะบอกว่าสวัสดีครับ แต่ถ้าเป๋นแม่ญิงก็สวัสดีเจ้า
เห็นไหมคะ เพราะไหมคะ เด็กๆ ลองพูดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
ถ้าเราเจอกันเราก็ใช้คำว่าสวัสดีเป็นคำทักทายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเจอเพื่อนอยากจะถามเพื่อนว่า ไปไหนมา ภาษาเหนือจะพูดว่าไงคะ
ไปไหนมาเจ้า หรือไปไหนมาครับ
แล้วถ้าจะเรียกคุณพ่อหรือคุณแม่ พี่น้องจะพูดว่ายังไงคะ
ถ้าเป็นคุณพ่อจะเรียกว่าอีป้อ ถ้าเป็นคุณแม่ก็จะเรียกว่าอีแม่ ถ้าเป็นปี้สาวนะครับ ก็จะเรียกว่าปี้สาว แต่ถ้าเป็นปี้ป้อจายเปิ้นก็จะฮ้องว่าอ้ายบ่าวครับ ถ้าเป็นน้องสาวก็เปิ้นจะฮ้องว่าน้องสาว น้องบ่าว แต่ถ้าเป็นน้องคนสุดท้องนะครับ หรือน้องคนสุดท้องเลยนะครับ ก็จะเรียกว่าน้องหล้าครับ
เห็นไหมคะ เรียกไม่เหมือนกันเลย ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเรียกคุณพ่อเรียกว่าไงนะคะ
อีป้อ
อีป้อ เด็กๆพูดตามนะคะ ถ้าเรียกคุณแม่ล่ะคะ
อีแม่ครับ
มีพี่ค่ะ พี่สาวค่ะ
ปี้สาวครับ
เพราะไหมคะ แล้วพี่ชายนะคะ
อ้ายบ่าวครับ
มีน้องเล็กๆคนสุดท้องเลยค่ะ
น้องหล้าครับ
อุ้ยน่ารักจังเลย นี่เป็นภาษาเหนือนะคะ ถ้าจะทักทายหรือจะถามเพื่อนๆว่าสบายดีไหมสบายดีไหมคะ ภาษาเหนือพูดว่าไงคะ
ภาษาเหนือก็จะบอกว่า สบายดีก่อเจ้า หรือสบายดีก่อครับ
และถ้าเขาตอบมาว่าสบายดีค่ะ
ก็จะบอกว่า สบายดีเจ้า สบายดีครับ
เด็กๆ ไปหัดพูดภาษาเหนือกันนะคะ ถ้าเด็กๆพูดได้แล้วส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูอยากฟังเด็กๆพูดบ้างค่ะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าภาษาเหนือมีอะไรอีก เดี๋ยวเราไว้พบกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูและคุณครูมนัสพงศ์ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ภาษาเหนือค่ะภาษาเหนือ
อ๋อ ภาษาเหนือก็ไปก่อนนะครับ แล้วปะกันใหม่เนอะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องภาษาถิ่นทางภาคอีสานกันบ้างนะคะ เด็กๆ นี่คือคุณครูนุชค่ะ เด็กๆ สวัสดีคุณครูนุชหรือยังคะ เด็กคุณครูนุชจะทักทายเด็กๆ เป็นภาษาอีสานนะคะ
สวัสดีเด็กน้อย สุผู้สุคนเป็นยังไงสำบายดีบ่คะ
นี่เด็กๆอาจจะยังไม่คุ้นหูนะคะ ฟังใหม่อีกครั้งค่ะ
สวัสดีเด็กน้อยสุผู้สุคนเป็นยังไงสำบายดีบ่คะแปลว่า สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคะ
สำเนียงทางภาคอีสานนะคะ คุณครูวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผลไม้ภาษาอีสานค่ะ
ทางภาษาอีสานกับภาษาบ้านเรานะคะ ภาคกลางไม่เหมือนกันนะคะ คุณครูถ้าเป็นฝรั่งทางภาคอีสานเรียกอะไรคะ
บักสีดา
พูดตามนะคะเด็กๆฝรั่ง
บักสีดา
แน่ เห็นไหมคะแล้วถ้าเป็นมะละกอล่ะคะมะละกอ
มะละกอเอิ้นว่าบักฮุง
บักฮุ้งนะคะตำบักฮุ้งนะคะ
ตำบักฮุงตำมะละกอส้มตำมาค่ะเด็กๆตำบักฮุง
น้อยหน่าค่ะน้อยหน่าทางภาคอีสานเรียกว่าอะไรคะ
เอิ้นว่าบักเขียบค่ะ
สับปะรดค่ะสับปะรดเรียกว่าอะไรคะ
เอิ้นว่าบักนัด
บักนัดนะคะ
ไม่ได้เรียกชื่อใครนะคะบักนัด
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสับปะรดนะคะความหมายเดียวกันสุดท้ายเลยค่ะฟักทองค่ะคุณนุช
ฟักทองเอิ้นว่าบักอื้อ ไม่ใช่อึนะคะบักอื้อ
ออกเสียงสิคะ
บักอื้อ
วันนี้เราเรียนภาษาถิ่นเรื่องผลไม้นะคะเดี๋ยวไว้คราวหน้าจะเชิญคุณครูนุชมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาถิ่นทางภาคอีสานอีกนะคะ
ยินดีค่ะ
แล้วพบกันค่ะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะภาษาพูดของแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกันเราอยู่นครสวรรค์ซึ่งเป็นภาคกลางของประเทศไทยเรานะคะ ภาษาที่เราใช้ ก็คือภาษาที่เราพูดในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าความแตกต่างของภาษาแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่มีความหมายเดียวกันเพราะเราเป็นคนไทยเหมือนกันใช่ไหมคะ เราเป็นคนไทยเราต้องรักกันสามัคคีกันนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ ในแผ่นดินไทย แต่งกายแบบไทย เราเป็นคนไทย ทั้งกายและทั้งใจ เราต้องรักเมืองไทย บ้านเกิดเมืองนอนของเรา